อันนี้สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีครับญาติธรรมทุกท่านสิบนาฬิกาสิบแปดนาที นะครับเนาะ ก็ถ่ายทอดอ่า ถ่ายทอดนะครับไลฟ์สดทางเพจ Facebook Live นะครับตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ ถ่ายทอดทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับก็ ยินดีต้อนรับ นะครับญาติธรรมชาวอำเภอลานสักแล้วก็ ชาวอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เข้ามาติดตามรับชมได้นะครับเนาะ ท่านไหนอยากจะรับชมบารมีหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็เข้ามาติดตามไว้ได้นะครับเนาะเพราะว่าผมถ่ายทอด ถ่ายทอดทุกวันนะครับญาติธรรมเนาะทุกวัน นะครับไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้มดั้มซิ่งไม่มีเสาร์อาทิตย์ครับญาติธรรมถ่ายทุกวันนะครับ
ดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับ
ดอกไม้เก็บไว้นะพี่นะ ดอกไม้เก็บไว้บูชานะครับพระที่บ้านหรือว่าเราจะนำใส่รถได้นะครับเราเป็นมงคลอ่าด้านหลังนี้หลวงตาผ่านแล้วก็วางได้นะครับเนาะ วางวางลงได้นะครับ อ่า อ่าอย่าบังตัวเล็กครับอ่าสาธุครับผม ก็อย่าทำท่านไหนนำลูกนำหลานมานะครับเนาะก็ก็อย่าบังเด็กๆนะครับ ท้องใช่ไหมพี่ อ๋อ ท้องหนึ่งนะครับอ่ะรอก่อนนะพี่เด้อคนท้อง
อันนี้ไม่ท้องเนาะ ขอโทษนะครับ
<laughs> คนท้องจะมีนมขนมนมเนยนะครับเนาะให้เป็นมงคลนะครับเนาะคุณหมอท่านก็
จับนมให้จับนมให้ครับ
อ่าจับนมขึ้นก่อนนะครับจับกล่องนมขึ้นนะครับเนาะให้หลวงตาท่านรับให้ก่อนนะครับเนาะ เราเราจะได้บุญนะครับ ของการ ถวายนะครับเนาะ การถวายทานนะครับเนาะการถวายสิ่งของ นะครับญาติธรรม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ ยกยกก่อนนะครับ ของพี่เอาซ้อนกันไว้ก็ได้ถ้ามันหลายอย่าง อ่ะ สาธุสาธุอ่ะครับผม <laughs> สาธุครับผม ไปเอาที่ตั้มดั้มซิ่งผมถ่ายให้แล้วเด้อ บอกบอกไปเอาที่ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ มันถ่ายไม่ทันนะครับ
วางโทรศัพท์นะครับถ้ามีโทรศัพท์ในมือผมตามไปเคาะให้นะครับ
ครับผม
ไปข้างหน้าเลยครับ
ไปรอข้างหน้าใหม่ได้นะครับ
ในกระเป๋ามีอะไรครับ วางเลยครับวาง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 ยักษ์ จับไว้จับไว้
กระเป๋านี่เป็นของถวายพี่ดูหน่อยอ๋อส่วนตัว เอาสาธุสาธุ
มีนมให้เด็กไหม
ครับก็สิ่งของที่ที่เราไม่ได้ถวายนะครับให้ให้เอาออกไว้ข้างๆนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าพี่น้องท่านยกรวมกันกับสิ่งของถวายนี่มัน <laughs> มันคือคือยังไงล่ะผมบอกไม่ถูกถ้าท่านรับแล้วนี่หมายถึงว่าเราถวายนะครับเนาะ ท่านข้อรับนี่คือถวาย เอ่อหมายถึงเราถวายท่านแล้วนะครับเนาะก็คือสิ่งของส่วนตัวของเรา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 อย่าเอามารวมรวมกันนะครับ เอาไว้ข้างๆ <laughs> นะครับ อ่าครับก็
ตั้ม
สวัสดีครับพี่
หมังหง
บอกหุ้งบ่
สามเด้อ
ขอขอบคุณหลายๆพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรถเด้อ อ่าพี่ๆท่านเอามะละกอมาอ่า มะละกอมาหลายลูกเลยนะครับเนาะมามาไว้ อ่าตำส้มตำนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆท่านด้วยนะครับเมื่อคืนก็ไปเจอกัน อ่าตอนเย็นนะครับเนาะท่านไปสวดมนต์ทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ เช้านี้ท่านมารออยู่ อ่าข้างหน้านี้นะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรม ทุกท่านเลยนะครับเนาะ สาธุครับผมผมอะไรเก็บไว้แล้วพี่เด้อ ไว้บูชาพระที่บ้านนะครับเนาะ
ผัดสมุนไพรใส่บาตรเช้า
ผัดสมุนไพรนะครับเนาะ อ่ะรับไปเลยคุณหมอ <laughs> สาธุอนุโมทนาบุญครับ ผัดสมุนไพรนะครับ อ่าพี่ๆท่านบอกว่าผัดสมุนไพร อ่า ได้กินก็หอมแล้วนะพี่ <laughs> อ่ะวางไว้พี่อ่ะวางไว้ อ่ะสาธุครับผม
พัตเตอร์ยาค่ะ
อ่ะ อ่ะจับน้ำไหมพี่สาธุสาธุครับผม อ่ะ นี่ท่านไหนรู้ท่านก็รีบนะครับนะทันนะ <laughs> ท่านรีบถ่ายรีบวางรีบจับน้ำถวายนะครับเนาะ อ่า มา มามารอใหม่ได้พี่ต้องวางโทรศัพท์ก่อน อ่าต้องวางโทรศัพท์มามาไปข้างหน้าหลวงตา อ่าวาง <laughs> อ่าพนมมือครับสาธุครับ
ได้ภาพต้องวิ่งไว้
<laughs> ครับ เรา คือท่านเมตตาทุกทุกคนนะครับถึงว่าครั้งแรกเราจะถือโทรศัพท์แต่ เราไปเอาครั้งสองได้เนาะท่านที่ไม่รู้ นะครับ <laughs> ก็ รอบสองนี่ก็จะได้วิ่งนะครับเพราะว่า เราพลาดเราพลาดจากรอบแรกแล้ว ท้องหนึ่งนะครับอ่ะ ครับผมหลวงตาเอารับเลยพี่รับเลยคนท้อง อ่าสาธุครับผม อ่าคนท้องท่านก็ดีใจนะครับญาติธรรมเนาะ ได้ นมได้น้ำจาก อ่า อ่าของหลวงตานะครับเป็นมงคลนะครับเนาะ ไปดื่มไปทานเป็นมงคลแม่และเด็กนะครับเนาะท่านดีใจมากนะครับ
ตาพอแล้วลงวางลงได้เลยครับ
อ่ะคุณหมอหยิบ อ่ะ ถวายหมดเลยใช่ไหมพี่อ่าสาธุครับผม
ทีมงานเราข้างหน้าเนาะทีมงานมันอยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหลังสักคน
อ่ะ <laughs> ยกยกพี่ สาธุสาธุนะครับ อ่านี่ก็ พี่ป๊อปได้ประสานด้านหน้าเนาะให้ญาติธรรมของเรายกน้ำเนาะก็ก็ก็ถือว่า อ่ามองดูแล้วนะครับก็สวยงามนะครับแล้วก็ หลวงตาข้อหัวได้ไวด้วยนะครับ อ่ามีท้องหนึ่ง
อีกหนึ่งครับ
อ่า
เป็นแพ็คอะไรเป็นแพ็ค
ครับผมหลวงตาครับผม อ่ารับนม
นี่นมนมหลวงตานะครับ
อ่ารับเลยครับอ่าเป็นมงคลนะครับเนาะ เป็นมงคลของหลวงตา อืม จับจับน้ำครับ จับน้ำด้วยพี่พี่จับน้ำถวายด้วยสาธุครับผม นะครับอ่า สาธุครับผมดอกไม้เก็บไว้นะครับพวงมาลัยเก็บไว้ครับเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับเป็นมงคลนะครับ
ตาพอแล้ววางลงได้เลยครับผม
<laughs>
พระเยซูครับ ที่คนแกไปเก็บ ไว้
อ่านะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกริ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ